ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนคลิปนี้มาดู เด่น10หน่วย แล้วก็ข้อมูล10หน่วยเราก็อยู่ด้วยกันนั้นเพื่อนนะ เด่น10หน่วยข้อมูล10หน่วยก็อยู่ด้วยกันงวดที่ผ่านมาผมก็ถ่ายให้เพื่อนไป งวดที่ผ่านมาผมไปรวมกับ รวมเด่น ผมมั่นใจว่ารวมที่เด่นนั้นเพื่อนนะ ถ่ายรวมเด่นเสร็จแล้วมาดู10หน่วยอีกที่หนึ่ง วันนี้แยกคนละคลิปนั้นเพื่อนนะ แยกคนละคลิปผมก็อธิบายอาจจะอธิบายให้เพื่อนให้เข้าใจ อ่ะ ก่อนเขาดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากครับเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ปรับขึ้นมานั้นเพื่อนนะดูแต่ละงวด อันนี้เด่น10หน่วย แล้วก็มีบางสูตรไปร้อยด้วยนั้นเพื่อนนะแต่ก็มีเด่น10หน่วยอยู่ด้วยกันอยู่ตรงนี้3สูตรแข็งๆของเรา งวดที่ผ่านมาผมเขียนหลักสิบเอาปากกาเขียนนั้นเพื่อนนะเอาดินสอเขียน ตัวสีแดงนี่ผมก็เลยเอาปากกาเขียนเด่นกว่างวดที่ผ่านมาเลย อันนี้ ที่ผมเขียน งวด เอาดินสอเขียนฝั่งนี้ ว่าจะไม่เขียนจริงเอาไปมาก็ต้องเขียนจริง ไปมาก็ต้องเขียนจริงเอาดูเฉพาะตรงนี้นั้นเพื่อนนะที่ผมเขียนบอกว่าหลักสิบข้างล่าง อ่ะดูตรงนี้มันจะไม่งง อันนี้เป็นสูตรหลักสิบต่างหาก งวดแรก มา5มา5มา8มา6 5 6 8 6 6 6 6 3สูตร8 2สูตรมาหลักร้อย5 5 3สูตรมาหลัก หน่วย ได้ล่างด้วยได้ล่างด้วย ครบบนล่าง ครบบนล่าง เลข6ด้วยกันมา เลข8มาเลข5มาเลข6มาครบบน งวดแรกที่ผ่านมาโน้น มาดูงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา หลักสิบของเราเข้า หลักสิบเข้างวดนั้นที่ผมบอกเพื่อนๆไปที่ผมเอา ไอ้นี้วง เอาดินสอเขียนเสร็จแล้วผมวงงวดที่ผ่านมาวันนี้ผมมาเขียนจริง ก็ เข้า3ตัวที่ผมบอกเพื่อนไปเข้าหลักร้อยด้วยเข้าหลักสิบเข้าหลักหน่วย หลักร้อย เข้าหลักสิบ เข้าหลักหน่วยอันนี้เฉพาะหลักสิบนั้นเพื่อนนะหลักสิบสูตรนี้ สูตรปากกาสีแดงมาดูงวดต่อไป งวดที่ผ่านมา เมื่อหน่อย ว่ามันพับ กระดาษมันพับ มาดูงวดนี้นั้นเพื่อนนะ ดูงวดนี้งวดที่ผ่านมา ผมว่าให้วิ่ง3นั่นเพื่อนนะ ได้3ได้3 3 3มี5อยู่หลักสิบผมบอกเพื่อนๆไป เท่ากับว่า เลข6ผมไม่คิดจะมานานเพื่อนนะเลข6มาหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเลข6มา เท่ากับว่า สูตรนี้ เข้า ครบ1เลข1เข้าหน่วย เลข3เข้า10เลข3เข้าร้อย ครบบนครบล่าง เลข1 1 3สูตร4สูตรมาหน่วย ครบล่าง เลข3มาหลักร้อย เลข5มาหลักสิบตามนัดเลข6มณีนัดมา ครบ บนงวดที่ผ่านมา มาดูงวดนี้ อันนี้เด่น10หน่วย แถมหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ เด่น10หน่วย ไม่ได้วงหลักสิบงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาหลักสิบเราเข้าเลข5ตามนัด วงสีเขียว มาหลักหน่วยด้วยมาหลักหน่วยด้วย มาหลักหน่วยด้วย มา2ตัวหลักสิบเข้าหลักหน่วยด้วย มาดูงวด ที่เราจะนำไปใช้นั่น อันนี้ผมเขียนอะไรไม่รู้นี่ ลบก่อน งวดที่ผ่านมาหลักสิบได้หลักหน่วยด้วยงวดนี้ เพื่อนดูว่าหลักสิบเรา ที่ผมหาได้คือเลข6จะมาไหม เลข6ตัวเดียวที่จะมาหลักสิบผมหาได้นี่จะมาไหมหรือจะเป็นตัวไหนมา มันเคยมาสูตรนี้มันเคยมาถึง3ตัวงวดก่อนมันมา3ตัวงวดที่ผ่านมามา2ตัว2ตัวบน งวดนี้ น่าถ้าเป็นไปถ้าตามสูตรที่ผมดูตามที่ผมดูหลักสิบหลักหน่วยน่าจะมาหลักร้อยตัวหนึ่งหลักสิบตัวหนึ่ง หลักหน่วยไม่น่าจะมา ตามที่ผมดูนั้นเพื่อนนะไม่รู้จะเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็ดี เท่ากับว่างวดต่อไปนี่ มันจะเป็นไปได้ไหมเพื่อนถ้า ตัวนี้เป็นหลักสิบนั่นเพื่อนนะ เราจะได้หลักร้อยตัวนี้หลักร้อยเราหาได้ตัวเดียวนี่จะมาไหมลองดูนั่นเพื่อนนะ ผมจะวงไว้ก่อน เป็นหลักร้อย อันนี้ก็จะเป็นเด่น บนก็จะเข้าหลักร้อยนั่นเพื่อนนะ ได้หลักร้อยได้หลักร้อย ได้หลักร้อย ต่อไปก็จะ ไปได้หลักสิบ สูตรนี้ก็จะเข้าหลักสิบสูตรนี้ก็จะเข้าหลักสิบ แล้วก็จะเข้าหลักร้อย แล้วก็ จะได้หลักหน่วย ได้หลักหน่วยได้หลักหน่วย อันนี้ก็ จะได้ นี่ได้หน่วยล่างได้10ล่าง คอยดูนั่นเพื่อนนะจะเป็นไปได้ไหม ได้4ได้6ได้4ได้7ได้6ได้1คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนพอดีมีคนมาไม่ถึง10นาทีไม่ถึง9นาทีขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ